สวัสดีครับ วันนี้ก็ อาจจะมอมแมมนะครับเพิ่งเลิกงานนะครับ ก็วันนี้ก็จะมี หนุ่มรอยาไอ้หนูหนูลองยาครับ วันนี้เบาโจยแถหัวใหม่ครับผมเปลี่ยนหลังคาแล้วครับ มามามา
ล่องยางนี่อีกบอกครับแต่ ไอ้ตามมันจะไปจังหัวเลย
มาแล้ว
ลองไฟดูมันไฟวะ
อ๋อสวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้
มาถึงเรื่อง ผมยาวครับ ตัดผมครับบัดนี้ เลิกงานมาใส่เลยครับพี่น้อง
ไม่หยอดน้ำมันเครื่องเหรอ เอาทรงทหารบ่
ครับตุ้งทหารครับ ตุ้งเคยอยู่เคยกิน
ใส่ลองเบอร์บ่ล่ะ
ได้เบอร์หนึ่งก็ได้เบอร์สองก็ดี เอาแป้งมาใส่ผ้าก่อนบัดอันดับแรก ยกข้อย่อคู่ก่อน
เดี๋ยวคู่ นี่นะครับอยู่กันสองคนครับ
โมเมนต์สอง
ตอนนี้สองผู้หนึ่ง ไปหาผู้ใหญ่หนวดว่าสั่น ถึกตัวไปวะ เอ้าเป็นยัง
ไปมาบ่
ปัด ไม่มีน้ำน้ำมันหยอด
ไม่เลย
ได้แล้วป่ะ
คือจังบ่มีทานนอกเครื่องขนาดไฟฟ้าก็ได้
คักอยู่นี่ลองลองทรงเลย ทรงทหารเหมือนจะลงว่ะ
แมนเพื่อบ่ได้ตัดดู โอ้เบิ่งรู้สึกกวนอีหลี
รอแล้วพี่น้องโอ้ยตอนนี้
รอแล้วครับพี่น้องเครื่องใกล้สิพังแล้วครับ เครื่องเครื่องเอาออกก่อนเด้อ อืม
เหี้ยไม่
นี่หยังอ่ะ
ไม่เห็นปุ่นอ่ะ
เอ้าเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
ตัดโดนไล่บ่มันเลยใหม่
โอ้ย เรียบร้อยเจ้าเซ็ง
เอา ตัดผมมาแล้วพี่น้อง
โอ้ยเร็วแล้วรอแล้วเอาไกลสวยออก
โอ้ยเนาะก็มาเครียดแต่บัดนี้
เวียงไกลบ่ไปเอาไกลวะ โอ้ยบ่อยากดอก
มาต่อสายไฟไหมนี่ไปเอา โอ้ย เนาะ
สงนี่แหละรอแล้ว
มาต่อให้ไหมมันเลี้ยวโอ้ยเพียงใหม่นะพี่น้อง สร้างมานี่ก่อนดู ไอ้ใส่ดูนี่
ใส่อหย่างอีกบ่แม่น
มานี่ซ้ำนี่ไม่ใช่ปัญหานี่มานี่
บ่แม่นสร้างไฟแหม
ก็ได้ยินข่าวว่าอยู่หลายอูเถอะ มานี่มา เห็นน้องนุ่งใส่แน่นี่
เดี๋ยวไกลนี่เซียนแล้วนี่ เออบ่ บ่ได้ง้อได้เคยกับผมนี่
เอาอาศัยได้ได้เปียงเดี๋ยวนี้กันเว้าอ่ะ
เอามันแล้วแล้วแม่นบ่ ฮะ
ว่าทันเลี้ยวไปไหนเอ้า หนีบกดมือออกจังน้อยแล้วเตียบดำอยู่ในเฮียนข่อย สายแดงใส่แดงดำใส่ฟ้าใส่ฟ้า
ถอดปลั๊กไว้นี่
โอ้ยเห็นว่ากับว่านั่นปานนั้นเด้อ ให้มาเลี้ยวหาที่ไปให้เวลา
เอาสายมันคือสิหักง่ายกว่า
ครับผมไม่พอได้ไปเที่ยวทะเลนี่ไหม
โอ้แตกตบเลยว่ะ
เอา
เอ้ย
เป็น ย่องแล้วว่ากันเด้อว่าสร้าง
โอเค
อ๋อ
เออคือคือมามาบัด แม่งศพ เฮ้ยเทถิ่มเลยที โอ้สร้างมีส่วนร่วมแล้วบัด
มาทุ โอ้พี่น้องครับจังใดก็แล้วแล้วครับเบิ่งครับรอบ่ครับ
รอแล้วครับพี่น้อง
เออเบิ่งใกล้ๆเนาะ
เอาเบิ่งไกลๆครับตอนนี้
เป็นไดเป็นได
เออโกนหนวดออก้
โอ บ่โจสีบุเรื่องครับนี่ รอแล้วครับก้นด้วยอีกบ่
มาให้แต่โกนหนวดวันโกนหนวดแล้วรอเลยครับ
โอ้นี่ครับผู้ผู้ โอ้คักคักพี่น้อง
เดี๋ยวที่นี่ยังแต่ค่าเข้าไป
<laughs>
ยังแต่ค่าเข้าไปบกหูดหาต้นบกหูดมาปลูก
เอาว่าเป็นเขามีอีก
ต้นมะกรูดปลูกไม่ได้เด้
มีปลูกบ่ได้
ไปยัง
มันสิแปลงมันสิกลายพันธุ์เป็นแบบ
ครับพี่น้องจังใดก็ลาแล้วครับโอ้ให้ให้เบิ่งคนใหม่จักเข้าเลยครับลุยเฮ็ดหยังเนาะ โอ้เฮ็ดหยังเนาะ ลุย
โอ้เฮ็ดสวนผักครับเฮ็ดสวนผัก
โอ้นี่ครับเราปลูกผักไว้เม็ดหมดแล้วพี่น้อง
แปลนเลยครับว่าที่นี่ มีทั้งหอม ตะไคร้บักพริก
อืมเป็นไดครับเฮ็ดงานนี่เป็นไดครับ โอ
กะ
้
ไข่ไข่แหน่อยู่ครับ เฮ็ดได้อาทิตย์หนึงแล้วกำลังปรับตัวอยู่ครับช่วงนี้ก็เก็บขิงแหน่จักหน่อย
<laughs> ครับเราเฮ็ด สวนอยู่ครับตอนนี้ ปลูกผักปลูกหยังนะครับนี่ ครับจังใดก็
ยังไงเลยเนี่ย
ให้เบาโจ้สวัสดีลาจังหน่อยนึงครับ
เขายังง่วงมาหาข่อยอะ
อ้าวสวัสดีลาจังหน่อยนึง
ฮะ
เอาอีกบ่
เรียบร้อยเลยครับพี่น้องปักแล้วพอใจหลายครับ
เอา สวัสดีลาบ่เอาเร็วสวัสดีลาเอา
เงียนพี่น้อง นะครับพี่น้องสำเร็จแล้วครับภารกิจมื้อนี้
โอ
ปักผมไปเรียบร้อย้แล้ว
หล่อคักครับผมมื้อนี้
คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีคร
อ่าสวัสดีครัับ
บ